Ally of Justice มิตรแห่งความเที่ยงธรรม แต่ดูการ์ดพวกมันแล้วไม่ค่อยจะน่าเที่ยงธรรมเท่าไหร่นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอาซีรีส์ที่มีชื่อว่า Ally of Justice มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Ally of Justice นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อย่อก็ เอ โอ เจ นะครับ ก็คือเป็นซีรีส์พวกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุมืดอันนึงนะ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับมีบทบาทปรากฏขึ้นมาในของภาค ไฟว์ ดี ด้วยนะครับ เป็นมอนสเตอร์ที่ตัวละคร Ghost นะครับ จะเรียกเป็นตัวละครไหม คือเหมือนเป็นตัวประกอบของตัวร้ายอันหนึ่งละกันที่มาต่อสู้กับพวกยูเซพวกแจ็คนะครับ แล้วก็มีการใช้มอนสเตอร์ตัวนี้ ซึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในอนิเมะเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมคัดมาในคลิปนี้เนี่ยมีตั้ง ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็ตัวละครระดับตัวประกอบเนี่ยไม่น่าจะใช้ครบนะ อันนี้เดาเอานะครับจำรายละเอียดการต่อสู้ขนาดนั้นไม่ได้ ซึ่งผมเองอยากจะเกริ่นเรื่องชื่อนิดนึงนะครับ คือผมขอเคลียร์ชื่อมานิดนึงนะครับ A L L Y ชื่อของมันนะครับผม ที่จริงอ่านว่า Ally ก็ได้นะครับ แต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเป็น Ally ผมก็อ่านเป็นตาม Ally ไปแล้วกัน ให้เข้าใจว่าอ่านได้สองแบบนะ อีปัญหาแบบตัว Y เนี่ยสะกดเป็นเสียง I หรือเป็นเสียง E เนี่ยปัญหาโลกแตกจริงๆสำหรับการเรียกชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อการ์ดยูกิด้วยชื่อตัวละครนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมก็ให้เข้าใจว่า Ally เท่ากับ Ally แต่ว่าผมเรียกว่า Ally แม้ว่าจะมีคนเรียก Ally ก็ตามนะครับหวังว่าจะไม่งงกันนะ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างมีความหน้าตาแปลกๆนะครับผมใช้คำนี้เออคือแบบหน้าตาก็แปลกประหลาดดีเอฟเฟกก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับเอฟเฟกส่วนใหญ่จะจบในบรรทัดสองบรรทัดอะไรเงี้ยถ้าใครจะเล่น deck เครื่องจักรที่ดูทะมึนทะมึนที่ดูแบบเป็นมอนสเตอร์ที่มีหน้าตาแปลกๆอย่างนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับเจ้าพวก Ally of Justice นะวันนี้ผมเอามอนสเตอร์ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ด ตัวมาคุยให้ฟังและเนื่องจากบทบาทที่ผมบอกไว้ว่ามันอยู่ในภาคของ ไฟว์ ดี ใช่ไหมมันก็จะต้องมีมอนสเตอร์ synchro เข้ามาด้วยนะอ่าซึ่งก็จะมีมอนสเตอร์ synchro ปนเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามอนสเตอร์ Ally of Justice ยี่สิบเอ็ด ตัวจะมีตัวอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยครับผมตัวนี้คือ Ally of Justice Unlimiter ครับ Ally of Justice Unlimiter เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสองพลังโจมตีหกร้อยป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่บน field ปุ๊บเราสามารถ release มันออกไปได้นะครับเมื่อเรา release เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Ally of Justice หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นสองเท่าของพลังโจมตีตั้งต้นของมันไปจนกว่าจะจบ turn นั้นเลยครับน่าเป็นแบบว่า Unlimiter ไงปลด limit นะครับผมแต่ปลดได้แค่สองเท่า <laughs> นะครับผมตัวต่อไป Ally of Justice Unknown Crusher ครับ Ally of Justice Unknown Crusher เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องถูก remove ออกจากเกมทันทีครับซึ่งเอฟเฟกต์เป็นสั้นๆหมายความว่าเรายอมโจมตีเพื่อสละชีพเราอาจจะได้รับความเสียหายตาม damage step ปกติไปนะแต่ว่าสามารถเอามา anti พวกแบบมอนสเตอร์ธาตุแสงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับเจ้า Unknown Crusher นั่นเองตัวต่อไป Ally of Justice Core Destroy ครับ Ally of Justice Call Destroy เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สาม พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันต่อสู้กับมอนสเตอร์ธาตุแสง เราสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ทันที โดยไม่ต้องคำนวณ damage step กันเลยครับ อ่า ก็คล้ายๆกับตัว Unknown Crusher เมื่อกี้นะ แต่ตัว Unknown Crusher คือเป็นลักษณะของการสละชีพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Call Destroy คือเจาะโป๊ะเข้าไปมอนสเตอร์ตายทันทีเลยครับ ไม่ต้องคำนวณ damage step ใดๆเลย การ์ดใบต่อไป Ally of Justice Cycle Leader ครับ Ally of Justice Cycle Leader เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สาม พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับเราสามารถทิ้งมันจากบนมือลงสุสานไปได้ หลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ในสุสานของอีกฝ่าย หนึ่ง หรือ สอง ตัว โดยที่ต้องเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงนะครับ เอามอนสเตอร์ตัวนั้น remove ออกจากเกมไป แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ของ Cycle Leader สามารถใช้งานได้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับอ่าตัวที่ สาม แล้วนะมอนสเตอร์ที่แบบมีเอฟเฟกต์ในการ anti พวกแบบมอนสเตอร์ธาตุแสงนะครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Cyclone Creator ครับ Ally of Justice Cyclone Creator เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สาม พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือ หนึ่ง ใบเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ของมันก็คือเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ตามจำนวนมอนสเตอร์ tuner ที่อยู่บน field ณเวลานั้นนะครับ เอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่เราเลือกนั้นนะครับกลับขึ้นมือของเจ้าของไปได้ครับ การ์ดใบต่อไป Ally of Justice Researcher ครับ Ally of Justice Researcher เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สาม พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเราสามารถเลือกการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบทิ้งลงสุสานไปได้นะครับ หลังจากที่เราทิ้งลงสุสานไปแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field ของอีกฝ่าย หนึ่ง ตัว มอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสภาพหงายหน้าตั้งโจมตี แล้วก็ถ้ามอนสเตอร์ที่ reverse ขึ้นมานั้นอ่ะเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ reverse นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Gallade Hulk ครับ Ally of Justice Gallade Hulk เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันจะทำการ battle กับมอนสเตอร์ธาตุแสง ในช่วงที่เป็น damage step นั้นพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point ครับผม การ์ดใบต่อไป Ally of Justice Thousand Arm ครับ Ally of Justice Thousand Arm เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกันศูนย์ครับผม สังเกตได้หลายตัวเนาะ พลังโจมตีจะค่อนข้างหนักนะครับไอพวก Ally of Justice แล้วก็พลังป้องกันบางตัวก็โอเค บางตัวก็เยอะแต่บางตัวก็น้อยนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยน้อยเลยนะ การ์ดใบนี้นะครับก็เอาไว้ต่อกรกับพวกมอนสเตอร์ธาตุแสงเช่นเคย เอฟเฟกต์ของมันก็คือมันสามารถโจมตีมอนสเตอร์ธาตุแสงที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ตัวละ หนึ่ง ครั้งครับ ถ้าหากว่ามันต่อสู้กับมอนสเตอร์บน field นะครับผมที่เป็นธาตุอื่นยกเว้นธาตุแสงนะ ก่อนที่จะมีการคำนวณ damage step กันตัวของ Thousand Arm จะถูกทำลายครับ หมายความว่ามันเอามาสู้กับมอนสเตอร์ธาตุแสงโดยเฉพาะ แต่ถ้ามันเจอมอนสเตอร์ธาตุอื่นขึ้นมาปุ๊บมันก็ตุ้มได้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไป Ally of Justice ดี ดี Checker ครับ Ally of Justice ดี ดี Checker นะครับเป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี พันเจ็ดร้อย ป้องกัน พันสองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุแสงลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Blind Sucker ครับผม Ally of Justice Blind Sucker เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี พันหกร้อย ป้องกัน พันสองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือ ถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ธาตุแสงมาทำการ battle กับมัน หลังจากที่จบ damage step ไปแล้วนั้นเอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Reverse Break ครับผม Ally of Justice Reverse Break เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี พันสองร้อย ป้องกัน พันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่าบน field มีมอนสเตอร์ธาตุแสงอยู่เนี่ย การ์ดใบนี้จะถูกทำลายครับน่าเห็นไหมพวกพ้องที่ผ่านมาเล่นงานมอนสเตอร์ธาตุแสงไว้เยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในตัวนี้ปุ๊บโดนมอนสเตอร์ธาตุแสงเล่นซะอย่างนั้นเลยครับ แพ้แสงว่างั้นเถอะนะ แล้วก็ถ้าตัวของ Reverse Break นะครับ มันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่เนี่ย เราสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งลงสุสานไปได้โดยที่ไม่ต้องคำนวณ damage step เลยนะครับ อ่า ก็เอาไว้จัดการพวกแบบมอนสเตอร์ที่เป็น Effect Reverse นั่นเองนะ ตัวต่อไป Ally of Justice Resolve Weapon ครับ Ally of Justice Resolve Weapon เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลห้าพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับ เริ่มขยับมาที่ตัวเลเวลสูงกันบ้างแล้วนะครับ พอเป็นเลเวลสูงก็พลังโจมตีเยอะเหมือนกันนะ แต่พลังป้องกันก็เปราะเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาหลายๆตัวนะ ตัวของ Resolve Weapon นะครับ คือถ้าการ์ดใบนี้ต่อสู้กับมอนสเตอร์ธาตุแสงแล้วก็สามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นลงสุสานไปได้ เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบ หลังจากนั้นนะครับผมถ้าหากว่าเราสามารถจั่วการ์ดด้วยเอฟเฟกต์นี้แล้วจั่วได้มอนสเตอร์ที่เป็นธาตุมืดเลเวลสี่หรือต่ำกว่าปุ๊บ เราจะสามารถโชว์การ์ดใบนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งดู แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ ซึ่งมอนสเตอร์ธาตุมืดที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับก็หลายตัวนะ ตัวของพวก Ally of Justice เนี่ยสามารถใส่เข้ามาได้เลยครับผม การ์ดใบต่อไป Ally of Justice Ludora ครับ Ally of Justice Ludora เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลห้าพลังโจมตี พันเก้าร้อย ป้องกัน พันสองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันจะต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสง ระหว่างที่คำนวณ damage step พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย point เลยทีเดียวครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Enemy Catcher ครับ Ally of Justice Enemy Catcher เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลหกพลังโจมตี พันแปดร้อย ป้องกัน พันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาควบคุมบน field ของเราได้จนกว่าจะจบ turn ครับ ตัวต่อไป Ally of Justice Crowsaurus ครับ Ally of Justice Crowsaurus เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลหกพลังโจมตี สอง พันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หุบเขาที่เต็มไปด้วยสายหมอกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธลับในการที่จะเอาไว้ต่อกรศัตรู โดยตัวของมันนั้นมีต้นแบบมาจากคราวซอรัสครับมันถนัดการต่อสู้บนฟากฟ้า แล้วก็ถนัดในเรื่องของการหลอกล่อศัตรูเป็นอย่างดีนั่นเองครับคือมันมีชื่อ Ally of Justice ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะเออแค่ชื่อขึ้นต้นด้วย Ally of Justice เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าควรจะใส่เข้ามาใน deck ของ Ally of Justice หรือเปล่าถ้าเราต้องการเล่นนะครับการ์ดใบต่อไป Ally of Justice Cosmic Courser ครับ Ally of Justice Cosmic Courser เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล แปด พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ธาตุแสง สอง ตัวขึ้นไป เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Ally of Justice Thunder Armor ครับ Ally of Justice Thunder Armor เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล แปด พลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ และก็ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field แล้วมอนสเตอร์ติดชื่อ Ally of Justice บน field ของเราโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ ให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับ คือจำไว้ตัว Ally of Justice Crowdsaurus ได้ใช่ไหมที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาครับไอตัวนั้นเนี่ยพลังโจมตีก็เยอะนะ สองพันสามร้อย นะครับแล้วก็เนื่องจากมีชื่อติดชื่อ Ally of Justice มันก็จะได้รับเอฟเฟกต์ของตัว Thunder Armor ไปด้วยนี่เองครับผ่านไปแล้ว สิบเจ็ด ตัวอย่างรวดเร็วนะครับผมทีนี้ก็จะเหลืออีก สี่ ตัวที่เป็นมอนสเตอร์ synchro นะอ่าเพราะว่าในซีรีส์ของ Ally of Justice ก็ต้องบอกว่ามีพวกมอนสเตอร์ tuner เหมือนกันนะครับก็จัดพวกเป็นซีรีส์ของมันแล้วก็เอามาเล่นกับพวก synchro ได้เลยครับมาดู synchro ตัวแรกกันครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Ally of Justice Catastor ครับผม Ally of Justice Catastor เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล ห้า พลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับ จะบอกว่าเวลาที่ผมเล่นการ์ดนะครับแล้วเจอไอ้พวก Ally of Justice นะไอ้ตัวเนี้ยมาบ่อยสุดเลยครับผมเอฟเฟกของมันก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้จะทำการ battle กับมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field โดยที่เป็นตัวที่ไม่ใช่ธาตุมืดนะครับเราจะสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้เลยครับคือคราวนี้ไม่ต้องแค่เป็นธาตุแสงแล้วนะที่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าทุกธาตุเลยครับผมยกเว้นธาตุมืดที่จะต้องกลัวเจ้าคาทัสตอตัวนี้ครับบอกตามตรงสมัยเล่นแล้วเจอมันก็หงุดหงิดนะเอะอะตีมอนสเตอร์กูตายแบบงงๆเลยอ่ะ <laughs> นะครับผมน่าหงุดหงิดมากไอ้ตัวนี้ตัวต่อไป Ally of Justice Light Grazer ครับ Ally of Justice Light Grazer เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล แปด พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามมอนสเตอร์ธาตุแสงที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งตัวละ สองร้อย point ครับผมอ่าก็ไอตัวนี้ไม่ได้โหดกับธาตุแสงครับผมแต่ยืมพลังของมอนสเตอร์ธาตุแสงมาใช้ ตัวต่อไป Ally of Justice Field Marshal ครับผม Ally of Justice Field Marshal เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล เก้า พลังโจมตี สองพัน พันเก้าร้อย ป้องกัน สองพันหกร้อย ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner สองตัวขึ้นไปครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถอัญเชิญมันแบบพิเศษลงมาได้เฉพาะด้วยวิธี synchro เท่านั้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่ แล้วก็ทำลายลงสู่สุสานไปได้ เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมเอฟเฟกต์ไม่โหดเลยเนาะแต่ว่าเอาไว้เป็นตัวเพิ่มจำนวนบนมือได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับ Ally of Justice Decisive Arm ครับ Ally of Justice Decisive Arms เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล สิบ พลังโจมตี สามพันสามร้อย ป้องกัน สามพันสามร้อย ครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วนะ โอ้โห พลังโจมตีป้องกันโคตรโหด ตัวของ Decisive Arms นะครับ เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner สองตัวขึ้นไปครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ คือถ้าหากว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีมอนสเตอร์ธาตุแสงอยู่ turn ละครั้งเราจะสามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ได้ดังนี้ครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับคือให้เราเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับ หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเราเลือกเอฟเฟกต์นี้ก็จะเป็นทิ้งการ์ดบนมือลงสุสานไปหนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับ หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามนะครับเอฟเฟกต์นี้คือให้เราทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดลงสุสานไป หลังจากนั้นให้เราดูการ์ดที่อยู่บนมือของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ธาตุแสงทั้งหมดทิ้งลงสุสานไปเลยครับหลังจากที่มอนสเตอร์ธาตุแสงถูกทิ้งลงสุสานไปแล้วนะครับผมมอนสเตอร์ที่ถูกทิ้งไปนั้น มีผลรวมพลังโจมตีเท่าไหร่ให้เรามอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามผลรวมของพลังโจมตีมอนสเตอร์เหล่านั้นเลยครับอันนี้บอกได้เลยว่าโหดสุดๆครับผมนึกภาพว่าถ้ามันเจอกับ Blue Eye นะครับและอีกฝ่ายหนึ่งถือ Blue Eye อยู่สามใบอย่างเงี้ยแล้วเราใช้เอฟเฟกต์นี้เมื่อไหร่นะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับความเสียหายไปเลย เก้าพัน point เหนาะๆครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด Monster Ally of Justice นะครับหรือ Ally of Justice ที่หลายๆคนเรียกนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อกำจัดมอนสเตอร์ธาตุแสงเป็นหลักนะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับผมบางตัวก็โยงไปยังธาตุนู้นธาตุนี้ได้นะครับโดยเฉพาะไอตัว Ally of Justice Catastor ไอตัวนี้ผมเกลียดมันมากนะคือถ้าจำไม่ผิดนะครับไอพวก Ally of Justice เนี่ยมันก็มี story ของมันด้วยนะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูล lore story ของมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในอนาคตอาจจะได้มาเล่าในเชิงที่ไม่ใช่เอฟเฟกกันบ้างนะครับถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเอฟเฟกของเจ้าพวก Ally of Justice เหล่านี้ หรือใครอยากจะมาสปอยเรื่องราวของไอ้พวก Ally of Justice ที่เป็น lore story ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ